สวัสดีค่ะ วันนี้มีโปรดีๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะสำหรับกระบะค่ะ วันนี้ใครที่กำลังมองหากระบะ Ford Ranger อยู่นะคะ วันนี้แนะนำเลยค่ะกับ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล คันนี้นั่นเองค่ะ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ของเราเข้าสู่โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ราคาถูกมากๆเลย จากปกติแล้วนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ลดให้เลยอีก สองหมื่น บาท เหลือเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เมื่อคุณลูกค้าทำการจองรถค่ะฟรีไปเลยกับชุดแต่งล้อแม็กให้กับคุณไปตั้งเลย สี่ เส้นค่ะ ใหม่ล่าสุดกันเลยนะคะ แถมของใหม่ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีโปรลดอีก สองหมื่น บาทจากราคาปกตินะคะ รวมจนถึงยังฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งค่ะนะคะ แล้วก็ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะคะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้อย่างแน่นอนนะคะสำหรับโปรดีๆของเรา มีของแถมแล้วก็ gift set มากมายนะคะ อันนี้เป็นของแถมพิเศษค่ะ ที่ทางร้านเนี่ยจัดโปรโมชั่นพิเศษคือกำไรให้กับคุณลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะคะ กับสีบรอนซ์ก็รีบทำการจองเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็น inbox หรือว่าโทรมาจองก็ได้ หรือว่าให้ดีเลยเนี่ย walk in เข้ามาตัวเองนะคะ มีทั้งหมดอีกกว่าร้อยกว่าคันเลยค่ะ ที่จัดโปรโมชั่นกันเรียนเชิญได้เลยค่ะนะคะ นี่คือหนึ่งคันแรกกับข้อเสนอของกระบะในรอบนี้นะคะ ต่อเนื่องกันด้วยเลยนะคะ กับคลิปนี้มีอีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้ต้องขอบอกเลยว่าเป็นน้องใหม่เพิ่งถอยเข้ามาจอดกันแบบใหม่สดสดร้อนๆเลย รถบ้านคันนี้นะคะ เป็น Ford Ranger เอ็กซ์ แอล เหมือนกัน รุ่นนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะ ซึ่งถือว่าใหม่ล่าสุดเลยนะคะ จัดโปรพิเศษให้กับคุณลูกค้าปกติแล้วเราจะขายกันอีกราคาหนึ่ง แต่ไหนๆก็เพิ่งนำเข้ามาแล้ว แล้วก็จัดโปรพิเศษกันอยู่ ลดราคาให้เลยค่ะนะคะ วันนี้ปล่อยเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองแต่งพิเศษให้เลยทั้งล้อแม็กแต่งใหม่ให้หมดเลยนะคะ คุณลูกค้าได้ไปครบชุดในราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ รวมจนถึงอยากจะทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะเช็คเครดิตก็สามารถมากันได้เลยนะคะ ติดต่อสอบถามกันแล้วก็รวมจนถึงคุณลูกค้าที่บอกว่าอยู่ทางจังหวัดอื่นด้วยทั่วประเทศไทยค่ะ เรามีบริการการรับส่งรถให้ฟรีนะคะ แนะนำเลยว่ารีบทำการจองนะคะ วันนี้จองในวันนี้ก็มีโปรโมชั่นมีของแถมมี gift set ให้อยู่แล้วค่ะ แล้วก็ส่วนลดแบบนี้นะคะ ใครที่ยังลังเลอยู่รีบตัดสินใจเลยค่ะ แล้วมาเจอกันที่นี่นะคะ โอเคค่ะเซ็นเตอร์นั่นเองค่ะ